ผมมีคนเคยถามมาว่า
อืม อืม
ติด Laminate ไปแล้วเนี่ย สามารถเอา Laminate ติดทับได้ก่อ
แล้วมันจะติดดีเหมือนกับไม่ทำไม่อย่างเดียวกับแบบ เขาจะหู้จะได้ว่ามันติดดีบ่ติดบ่ดีจังเบิ่ม
สวัสดีครับ ผมช่างเบิ้มiFurmanครับผม ปะกันเห็นแล้ว
อัน
เนาะ
นี้ช่วงโควิดกันนี่
โควิดโอ้ลืมไปครับโควิดครับแต่ว่าตอนนี้โรงงานผมปลอดโควิดครับผม
โอเค
ครับผมขออนุญาตเปิด หน้าโฉมหน้าความรอแล้วนะครับ
โอเคช่างเบิ้มวันนี้ช่วง กักตัว
โอ้
<laughs> เขาจะย่างอย่างกันดีวันนี้
ปวดหัวขนาดนั้นครับผมมีคนเคยถามมาว่า
อืม อืม
ติด Laminate ไปแล้วเนี่ย สามารถเอา Laminate ติดทับได้ก่อ
แล้ววันนี้เขาจะมาญาจะได้ดีครับ
ผมจะมาสอนวิธีว่าสามารถติดทับได้ครับ
ติดทับได้
แต่ติดทับได้ครับ แต่ว่าต้อง ทากาวหนาๆหน่อยหนึ่ง
อืมอืมอืม
ครับผม มีคนถามหลายคนแล้ว
โอเคอันเดียวเรามาดูวิธีกันเลยเนาะช่างเบิ้มเนาะ
ครับผม ครับผมได้ครับผมวิธีแรกก็คือนี่ครับผมอันนี้คือสีติด
โอ้
Laminate สีขาวไปแล้วครับผม
อันนี้เป็น Laminate นะอันนี้นะ
Laminate ครับผม Laminate อันนี้คือลายไหมผมจะติดให้พอว่าสามารถติดได้ก่อ
อันนี้ก็ อืมอืม
ผมจะทากาวรับแรงนะครับ
มันจะแน่นกว่าช่างเบิ้ม
แน่นครับผมแน่นครับอยู่ดีคนทำวิธีครับผม
โอเค
ครับผม นี่ครับนี่คือกาวยางครับทั่วไปดันล็
<laughs>
อบสีแดงครับดันล็อบสีแดงสีเขียวสียังไงได้ครับผม
โอเค
กาวยางลงไปนี่ผมจะเทครับผม
อืม
นี่ครับ
แต่แล้วมันจะติดดีเหมือนกับไม่ทำไม่อย่างเดียวกับแบบ
ถ้าถามตรงนี้เนี่ยสู้ติดไม่ล้วนได้ครับ
บ่ได้เนาะ
ผมบอกตรงครับแต่ตอนนี้ถ้าคุณเอาง่ายว่าถ้ามันจำเป็นถึงขนาดต้องหลอกออกเนาะ
เนาะเราไว้
ครับผม
ทำใจเองที่บ้านเนาะ
ทำใจเองที่บ้านแบบง่ายๆมันต้องมานั่งหลอกออกอีกครับผมก็จะเสียเวลา
เออ อืม
ถ้าของตัวเองใจเองครับแต่สำหรับลูกค้าพยายามอย่าทำแบบนี้ครับให้ลอกออกก่อนครับ
อืม โอเค
ครับผม
อันนี้เอาไว้ใจเองเนาะ
ครับผมใจเองครับ
เบิ่มเนาะ โอเคอันเดียวเอาเฮือช่างเบิ้มทากาวแล้วรอแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาติดกันพอเนาะช่างเบิ้มเนาะ
ได้ครับผมได้ครับ
ช่างเบิ้มตอนนี้กาวเราก็แห้งแล้วเนาะ
แห้งแล้วครับผมอันนี้ผมจะติดแล้วครับผม
อืม
นี่คือลายใหม่นี่คือสีขาว Laminate สีขาวเนาะผมจะได้พอหันชัดเจน
สีขาวเนาะ อืม
ครับผมผมจะติดเข้าไปเนาะ
ติด
เอาง่ายๆว่าเนาะผมติดพอว่า
อ่า
นะครับเราก็ต้องไหวรีดครับอันบรีดเจ้ผ้ารีดนะครับผมนะครับ
รีด เขาจะหู้จะได้ว่ามันติดดีบ่ติดบ่ดีจังเบิ่ม
ถ้ามันติดไปดีมันจะบวมออกมาครับมันจะเป็นคืนนั่นน่ะ ตอนนี้ถ้าเรียบที่คือติดดีครับผมแต่
อ๋อ มันจะเป็นป้องๆออกมาเหมือนฟองอากาศเนาะ
อย่าลืมครับผม ต้องมีข้อนนะครับตุ๊บให้มันแน่นครับผม
อ๋อ
ครับผมแน่นครับเรียบแป๊ดเลยครับเรียบแป๊ด
โอเคแล้วช่างเบิ้มแล้วเขาต้องทิ้งไว้เมินก่อนมันถึงจะใช้งานได้นี่
ไม่จำเป็นครับของคือกาวมาแล้วก็จะมาติดได้เลยครับผมแต่ทากาวละ2เที่ยวจะให้ดีครับเพราะมันเป็นลามิเนตมันหมื่น
จะได้เลย อ๋อก็
ครับผมถ้าเป็นไม้เนี่ยทาเที่ยวเดียวและขอบเนี่ยเขาพยายามทา2เที่ยวมันจะให้มันอ้าที่หลัง
อ๋อมันเน้นขอบหน่อยเนาะ
เน้นขอบครับผมเน้นขอบเนี่ยครับเรียบครับ
แล้วแต่เขามันต้องจำเป็นขูดแบบไม่เนาะช่างเบิ้มเนาะ
มันจำเป็นก็ได้ครับผมแต่ผมก็สำหรับใช้งานตัวเองหรือว่าถ้าลูกค้าบางคนเป็นอยากเอาไว้ว่า
จำเป็นเนาะ แล้วเขาคัดกระดาษทรายได้ก่อนกระดาษทรายหยาบๆคัดได้ก่อน
ได้ครับผมได้ครับผมได้กระดาษทรายแดงกระดาษทรายแดง
เนาะเผื่อว่าเนาะ กระดาษทรายเนาะ
เบอร์80เบอร์60ก็ว่าไปครับผม
อ๋อโอเค
ครับผม
ทางเบิ่มแล้วก็ไอ้กาวยางเดียวมันล่ำๆมานี่แล้วเขาจะเนี้ยจะได้เก็บ
อันนี้ผมแก้ปัญหาครับที่ผมแก้ที่เนอร์เจ็ดคำเดียวครับผม แก้ปัญหาเนาะนี่กับมีผ้าเนาะ
เขา เพื่อเขาจะได้
อันนี้คือเคลียร์ความสะอาดเนาะ
บอกเพื่อการเก็บ เก็บความสะอาดเนาะ
ความสะอาด ต้องครับผม
อ๋อทินเนอร์เจ็ดเลย
เจ็ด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 ที่เนอร์เจ็ดครับผมแล้วเอาผ้าแห้งๆเช็ดถูกับหนึ่งมันจะติดตรงนี้อยู่
อ๋อ
มันจะถูเนี่ยออกยากเอาผ้าแห้งเช็ดมันจะถูออกง่ายให้เขาครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวออกไปเลยครับผมมันก็เช็ดไปครับนะครับให้เขาครับ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
นะครับวิธีการเก็บรายละเอียดความสะอาดเนาะ
นี่ก็ เรียบร้อยแล้วเนาะช่างเบิ้มเนาะ
ครับผม
โอเคครับช่างเบิ้ม
ครับผม
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ
โควิดครับผมกำลังระบาดกันเนาะช่วยกันรณรงค์เนาะ
ก็ อยู่บ้าน
อยู่บ้านถ้าให้ว่างๆก็คิดอย่างได้ก็อย่าลืมสีย้อม
ยอมเนาะ
ช่างเบิ้ม iFurman แล้วกันครับผมเพราะว่าอยู่บ้านให้มีโต๊ะเก่าหรือประตูไม้หรือประตูเก่า
ไอรอนแมนเนาะก็
ซื้อสีไปย้อมเล่นๆกันที่บ้านที่แบบเซ็งๆแก้เซ็งแก้
แกเซ็งเนาะ
แก้เซ็งไป
โอ้แต่บ่ฮู้เนอะถ้าได้เฟอร์นิเจอร์ดีๆ ของเก่าๆมาจับมาทำสีขายก็ได้นะครับเนาะ
ได้ครับผมได้ครับผมมีประโยชน์มีประโยชน์ครับมีประโยชน์ครับผม
มีประโยชน์เนาะ โอเคแล้วก็ใคร อยากจะหัดติดโฟเมกะก็ได้เนาะ
ครับผม
โอเคติดงานเนี่ยก็ติด
ใครข้องใจอย่างไรโทรมาไอ้เพ
โทรมา ในเพจก็ได้เนาะ
จก็ได้ครับผม
จะมาปรึกษาใน YouTube ก็ได้หรือว่าจะโทรส่วนตัวมาเลยก็ได้เนาะเบอร์เขามีอยู่แล้วเนาะในเว็บ
ปรึกษา YouTube ก็ได้ ตัวก็ได้ครับผม ครับผมครับผม
สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทางเบิ่มจะนักเนาะ
ครับผม
ที่มาแนะนำการติดโฟเมกาทับการถามมาหลายคนละ
ครับผม ครับขอ
วันนี้ก็เลยทำเมื่อพอเนาะ
ขอบคุณทุกคนครับผม เป็นห่วงตัวเองทุกคนนะครับผม
แล้วก็อย่าลืม
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ
<laughs> ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับทางเบิ่มครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ